มาครับผมเมื่อวานนี้ดูแกะกล่องไปแล้วนะครับผมวันนี้ดีกว่าเราไปประกอบกันดูนะครับผมกับนี่ครับ RG Real Grade Gundam Epyon นะครับผมนี่ราคา 1,400 1,500 อะไรประมาณนี้ ก็เห็นไปแล้วว่าเป็นยังไงนะครับผมวันนี้เรามาประกอบกันดีกว่า ว่ามันจะหล่อแค่ไหนนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นี่แผงของมันนะให้ดูนะย้อนหลังนิดนึงนิดนึงนะมีมา4ถุงประมาณนี้นะครับผมนะรายละเอียดแผงก็ดูไปแล้วเมื่อวานนะครับก็เนี่ย1
Okay.
2นับให้ใหม่เนี่ย3 4 5นะครับผม6 7แล้วก็มีอันนี้สติกเกอร์8 9 10ประมาณ10แผงนะครับผมเอาเป็นว่าเฮ้ยทุกคนเราไปประกอบกันดีกว่าว่ามันจะเป็นไงเมื่อวานนี้เราดูแผงไปแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวราคา1,000 กว่าบาทนะครับผมเอ้าไปประกอบและรีวิวกันเลยดีกว่าว่าจะสวยแค่ไหน Let's go เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่กันดั้มอีเปียนนะครับผมเสียทำเสร็จไปอาทิตย์กว่า2อาทิตย์เลยไม่มีเวลา รีวิวเลย คือประเด็นเลยคือขี้เกียจชิบเป๋งเลยนะครับผมตัวนี้เป็น Real Grade ราคา 1,400 กว่าบาทนะครับแต่คือว่าถ้าใครอยากได้ก็ไปลองดูนะครับผมความเท่ของมันนะนี่ดูปีกของมันนะ เฮียจัดท่าเท่เพราะจริงๆแล้วตัวมันพอใส่ปีกไปแล้วเนี่ยมันจะจัดท่าได้มันจะยืนไม่ได้นะครับผมก็เลยแบบต้องติดกาวที่ขาไปนิดนึงนะครับผมแต่โดยรวมแล้วบอกได้เลยว่าสวยงามอลังการมากเลยนะครับผมตัวนี้ก็บอกได้เลยว่ามันมีปีกนะครับผมแล้วก็มีรายละเอียด ให้มาถือว่า จะบอกว่าสวยก็คือสวยอ่ะเพราะว่าตัวนี้มันแปลงร่างได้นะครับผมเป็นมังกรนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแต่ขี้เกียจแปลงร่างแล้วตัวนี้เฮียประกอบไปสักประมาณ
Okay.
วันหนึ่งอะนะเพราะเฮีย แต่งเกรดด้วยแล้วก็พ่
เคลียร์ด้าน
นเคลียร์ด้านด้วยเฮียพ่นเคลียร์ด้านเนื้อพลาสติกของมันอะมันจะดูเป็นลอยๆนะแต่คือว่าตอนนี้อาจจะดูเนียนนะเฮียพ่นเคลียร์กึ่งเงากึ่งด้านไปนะคือมันดูเนียนเลยนะครับผมสติกเกอร์ที่มันให้มาก็เป็นสติกเกอร์ธรรมดาตามภาษา
Okay.
Real Grade นะครับผมแต่คือว่าก็ถือว่าให้เยอะนะอ่ะมาพูดโดยรวมแล้วกันนะ ตัวนี้ real grade ในราคา 1,400 กว่าบาท ถ้าเกิดใครไปดูพวกโค้ด Lazada ตามร้าน GUNPLA ต่างๆ ก็อาจจะเหลือ 1,200 หรือ 1,100 หรือเฮียที่เคยแนะนำไปในนั้นนะก็จะมีนะครับผม แต่ในราคา 1,400 เนี่ย ถ้าเกิดยืนพื้นราคานี้ก็ real grade เฮียว่าตัวเนี้ยอีเปียนถือว่าใช้ได้นะครับ มือให้มารู้สึกว่าให้มา 2 คู่กับอีก 1 ข้างนะครับผม แล้วก็มี part นี่ เห็นไหม part เอฟเฟกต์มีดแบบนี้นะ มีสายเหน็บที่เอว แล้วก็ไอ้ตรงนี้อาวุธของมันก็จะมีตัวนี้ทำออกมาดีมาก คือมันเป็นชิ้นเดียวมาจากโรงงานเลยไม่ต้องประกอบนะครับผม แล้วก็งอได้นะครับผม แล้วก็ปีกนะ นี่เฮียให้ดูปีกก่อน นี่ ปีกของมันอะโคตรเท่เลย backpack ปีกเนี่ย คือมันพับ นี่ มันเป็น mechanic ไง เวลาเรากางมันก็จะสยายปีกเองได้ นี่อย่างนี้นะครับผมช่วยนิดนึง แล้วก็ทำสีออกมาเป็น 2 สีแบบนี้นะครับผมก็ถือว่าสวยงามแล้วพอเราติด decal ไปแล้วก็เท่ดีนะครับผมแล้วก็มี part ใสสี เขียวนะฮะติดที่หน้าอกแล้วก็ติดที่ตาแล้วก็ติดที่ตรงเอฟเฟกต์ด้านบนแล้วก็มีที่ขาด้วยนะครับผมเท่ตัวนี้นะรายละเอียด ในเรื่องจุดขยับเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีมากนะครับผมเพราะอะไรคือมันเป็นโมใหม่ไงคือเวลาแขนเนี่ยปกติเราใส่เราจะสวมเข้าไปนะแต่ตอนนี้คือมันต้องใส่เป็นเดือยจากด้านบนแล้วก็หมุนเข้ามาคือเวลาเราจะดึงออกเงี้ยมันดึงออกไม่ได้มันติดแล้วถือว่าทำออกมาได้ดีและแน่นมากนะครับผมขาก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแต่คือว่าไม่ได้เป็นเดือยเหมือนตรงแขนแต่คือว่าเสียบเข้าไปก็ถือว่าเท่ดีรายละเอียดในเรื่องของสีเนี่ยคือให้สีตัวนี้มันเป็นโทนเข้มเฮียเคยบอกไปแล้วโทนเข้มถ้าเกิดใครชอบแบบติด decal แล้วก็พ่น clear เนี่ยก็คืออาจจะต้องเป็น clear ด้านนะจะสวยกว่านะครับผมแต่ถ้าเกิดไม่ติดเนี่ย ไม่ได้พ่น clear เนี่ยก็ถือว่า สวยดีแต่คืออาจจะเห็นเนื้อลายพลาสติกไปนิดนึงแต่ก็ถือว่ามีแบบพวก เรา ใส่เขาเรียกว่าอะไรติดตัดเดินลายไปแล้วเนี่ย ตัดเส้นอะไปแล้วเนี่ยมันก็ดูแบบมีมิติมากขึ้นแล้วติดติ๊กเกอร์ไปก็ถือว่าเท่เลยนะครับผมอ่ะหัวเหอเนี่ยคูดูคมเลยนะครับผมมีไหล่มีอะไรอย่างเงี้ยนะจุดขยับถือว่าดีเอวอะไรเงี้ยกระโปรงใช้ได้นะครับขาถือว่าใช้ได้เลยนะครับถอดออกได้มีรายละเอียดนะขาเนี่ย
Okay.
เดี๋ยวใส่รูป insert ไปพองุ้มมาทำเป็นแปลงร่างมันก็จะเป็นหัวมังกรเพราะว่าดีไซน์ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเห็น part สีเขียวน้ำเงินเอ้ยเขียวๆเนี่ยมาคือมันเป็นเหมือนหัวมังกรนะครับผมก็ถือว่า
Okay.
ทำออกมาได้เท่และจ้าบมากกับกันดั้มอีเปียนตัวนี้ความคุ้มค่าเฮียก็ให้4 ดาวครึ่งไปเลยแล้วกันนะครับผม การต่อสนุกเฮียให้5ดาวแล้วก็ความสวยงามเฮียก็ให้5ดาวโดยรวมเฮียให้5ดาวนะถามว่าชอบไหมชอบเพราะว่ามันมีพวกกรงลงกรงเล็บอะไรเงี้ยจับขยับได้ part ใสก็ถือออกไปดีแต่คือว่าชอบในเรื่องของ จัน ตรงไหล่จุดขยับหรือพวกอะไรเงี้ยทำออกมาได้จ้าไปเลยถือว่าชอบแล้วก็เป็น RG เดียวเกตที่หุ่นมันดูแบบทำออกมาคือไม่หลอกตาแล้วก็สมส่วนแล้วก็ดูดีและปีกก็ถือว่าทำออกมาได้ส่วน backpack หรือว่าใครที่จะเอาไปทำสีตัวเนี้ยมันมีร่องมันมีอะไรเงี้ยทำให้เอาไปทำสีหรือว่าอะไรได้เพิ่มมากขึ้นเราไม่ต้องไปเดินลายเพิ่มหรือทำอะไรก็ถือว่าจ้าไปเลยตัวนี้กับกันดั้ม Epyon Real Grade 1:144 ในราคา 1,400 กว่าบาทก็ถือว่าชอบไปเลยนะจ๊ะใครอยากได้ก็ไปลองกันดูนะครับกับร้านGUNPLAใกล้บ้านคุณนะครับผมตัวนี้เฮียบอกได้เลยว่าชาร์ปอีกแล้วเพราะมีลูกเล่นไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยอาวุธของมันอ่ะ มันมีลูกเล่นแบบทั้ง หนึ่ง แปลงร่างได้2แล้วก็เหมือนอาวุธแส้เนี่ยคือมันเป็นชิ้นเดียวกันไม่หลุดนะ3แล้วก็มีปีกที่มันเป็นแบบว่าสยายได้แล้วมันเป็น backpack ที่มันมี mechanic นะกลางได้แล้วก็ล่องที่เยอะด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับผมใครชอบไปลองดูกันนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายสวัสดีครับ